ลงทุนอย่างไรดีในภาวะแบบนี้นะคะ เพราะว่าผันผวนเหลือเกินนะคะ แม้ว่าตัว Fundamental หลายสินทรัพย์ยังไปได้นะคะ แต่ว่าหุ้นในตลาดสินทรัพย์ในตลาดนั้นมีความเหวี่ยงแรงนะคะ มีอะไรที่เป็นตัวช่วยบ้างนะคะ พูดคุยพร้อมกันกับคุณสุทธิชัย คุ้มวรชัยค่ะ ผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุนบริษัททรัพย์ไทยพาณิชย์นะคะ สวัสดีค่ะ
พี่ป๊อปสวัสดีครับ
คุณเฟิร์นครับ สวัสดีครับดรวิครับ
ค่ะ
ครับพี่ป๊อปครับ Sell in May เราเห็นไปแล้วนะครับว่ามันแผลงฤทธิ์ขนาดไหนนะครับพี่มองเรื่องของบรรยากาศการลงทุนในช่วงถัดไปหลัง Sell in May อย่างไรกันบ้างครับ
ผมว่าช่วงนี้ตลาดกำลังหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างการขึ้นดอกเบี้ยนะฮะเรื่องอย่างที่เราทราบกันนะฮะเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ระดับสูงนะครับ กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเสี่ยงของตัวเศรษฐกิจที่อาจจะชะลอตัวลงมานะครับ เศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยอย่างที่เราทราบกันนะครับ มันมาจากหลายทางมากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวสงครามเองนะครับ เรื่องของ supply chain shortage นะครับ หรือเอ่อเรื่องของตัวการล็อกดาวน์ในเมืองจีนนะครับหลายๆประเด็นอันนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดค่อนข้างจะผันผวนค่อนข้างมากนะครับ แล้วก็ ตลาดหุ้นเนี่ยก็ตกหนักมานะครับ เราอาจจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยในช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมาเนี่ยก็ก็ปรับตัวลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ หลักๆเนี่ยก็ยังเป็นปัจจัยเดิมๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่ยังกดดันในภาพของตัว ตัวตลาดหุ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว supply chain ก็ยังดูมีปัญหาอยู่ทิศทางดอกเบี้ยเนี่ยเอ่ออย่างที่เราทราบกันนะครับว่าเอ่อก็มีทิศทางที่จะตึงตัวมากขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่าดอกเบี้ยสหรัฐปัจจุบันเนี่ยอยู่แถวๆประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เงินเฟ้อเนี่ยเอ่ออยู่แถวๆประมาณแปดนะครับ ดังนั้นเนี่ยทิศทางของตัวดอกเบี้ยเนี่ยเอ่อการปรับขึ้นเนี่ยมีแน่ๆนะครับ เงินก็คงยังไหลไปสู่ภาพของตัวสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำอยู่นะครับในส่วนของตัวรัสเซียยูเครนเนี่ยแนวโน้มก็คงจะไม่ไม่มีใครกล้าฟันธงนะฮะจะจบเมื่อไหร่นะครับ แต่ว่าจุดหนึ่งก็ต้องบอกว่าน่าจะลากยาวไปแน่ๆนะครับ แล้วก็การคว่ำบาตรเนี่ยก็ก็มีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ อย่างที่เมื่อสักครู่เนี่ยทั้งสองท่านมีการพูดถึงนะครับว่าก็เกี่ยวกับเรื่องของตัวความเสี่ยงของ supply ก็เพิ่มมากขึ้นนะครับ เรื่องของการเริ่มปิดการส่งแก๊สจากฝั่งของรัสเซียไปยังยุโรปเนี่ยก็เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยความเสี่ยงตรงนี้เนี่ยเราก็ยังมองยังไม่ได้จบนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะเพิ่มขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้เราคงยังไม่ได้มองถึงความเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของตัวจะเกิด recession ในระยะสั้นนะครับ แต่ว่าปัจจัยพวกนี้ก็คงต้องตามดูต่อนะครับ เรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยรับรู้ไปแล้วในตลาดไปในระดับหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยการขึ้นดอกเบี้ย ผมว่าน่าจะเป็นลักษณะการขึ้นแบบ front load นะครับ ขึ้นมากๆในช่วงแรกนะครับ เพื่อที่จะมีโอกาสที่จะหาเครื่องมือในการที่จะเอาไปต่อสู้กับภาพของตัวเศรษฐกิจในระยะถัดไปนะครับ Sell in May นะครับรับรู้ไปละนะครับในช่วงครึ่งแรกของเดือนเดือนเดือนพฤษภานะครับ ที่เกิดขึ้นมาในช่วงปีนี้เนี่ยก็ถือว่ารุนแรงกว่าสถิติในอดีตนะครับผมว่ามันมีส่วนของส่วนผสมของภาพของความกังวลเกี่ยวเรื่องของ recession เข้าไปด้วยนะครับมองไปข้างหน้าเนี่ยผลตอบแทนในภาพของเดือนจูนเดือนตุลานะครับมิถุนากรกฎาคมสองเดือนต่อจากนี้เนี่ยถ้าเกิดดูสถิติย้อนหลังไปในอดีตอาจจะเริ่มดูดีขึ้นมาบ้างนะครับสำหรับตัวหุ้นไทยนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ถือว่าเด่นมากนะครับก็ตกประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ครับ
ถ้าเราไปดูในแง่ของผลประกอบการไตรมาสหนึ่งที่ผ่านมานะคะ กลุ่มอุตสาหกรรมแต่ละกลุ่มเป็นยังไงบ้างคะสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะ แล้วก็กลยุทธ์การลงทุนที่ เอส บี เอส แนะนำเป็นในรูปแบบไหนคะ
ผลประกอบการเนี่ยนะครับถ้าเกิดดูในส่วนของตัวไตรมาสหนึ่งของไทยเองเนี่ย ดูในสไลด์นะครับในในรูปในรูปแรกนะฮะก็จะพบว่าภาพของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยกำไรที่ประกาศออกมานะครับประมาณสัก สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับหลักๆเนี่ย ยังเป็นเรื่องของตัวปัจจัยหนุนจากเรื่องของการกลับมาทำเศรษฐกิจกรรมทางเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ ในภาพของตัวการผ่อนคลายการล็อกดาวน์เพื่อควบคุมตัวการแพร่ระบาดนะครับที่ที่เริ่มดูดีขึ้นในช่วงไตรมาสที่หนึ่งนะครับ กลุ่มที่ออกมาดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับ เด่นๆเนี่ยก็จะมีอยู่สักสามกลุ่มนะครับก็คือกลุ่มเกษตรกลุ่มปิโตรเคมีกลุ่มอสังหานะครับในขณะที่กลุ่มที่ออกมาต่ำกว่าตลาดคาดเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มพาณิชย์นะครับกลุ่มอาหารกลุ่มกลุ่มท่องเที่ยวนะครับ ถ้าเกิดมองข้ามไปในไตรมาสที่สองนะครับผมว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเริ่มมีความสำคัญมากกว่านะครับแล้วก็เป็นตัวที่ เป็นแนวทางในการกำหนดกลยุทธ์ด้วยนะครับในระยะถัดไปว่าเราจะมีมองอย่างไรต่อนะครับมองไปข้างหน้าเนี่ยผลประกอบการส่วนใหญ่เรามองว่าน่าจะมีการชะลอตัวลงมานะครับความเสี่ยงเนี่ย เรื่องของตัวภาพของเศรษฐกิจที่เริ่มชะลอตัวลงนะครับแล้วก็ในส่วนตัวเงินเฟ้อที่สูงขึ้นนะครับ ภาพของตัวผลกระทบของสงครามที่ยังยืดเยื้ออยู่นะครับนโยบายของเฟดที่ยังตึงตัวภาพของตัว Zero Covid ที่เมืองจีนทั้งหมดเนี่ยก็ยังเป็นตัวที่จะกดดันบรรยากาศการลงทุนของตลาดสินทรัพย์เสี่ยงต่อนะครับ อย่างไรก็ดีเนี่ยภาพการลงทุนเนี่ยโดยสรุปแล้วนะครับดูแล้วก็ยังคงมีความเสี่ยงในภาพรวมนะครับ ตัวอัพไซด์ของตลาดก็น่าจะยังมีจำกัดนะครับแล้วก็ในการฟื้นตัวในระยะสั้นเนี่ยอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราอยากจะให้ตามกันดูเนี่ยมีสักสองเรื่องนะครับผมว่าอันนี้เป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่าจะต้องตามกันดูจริงๆเลยนะครับ ภาพหนึ่งก็คือเรื่องของการฉีดวัคซีนเข็มสามของของจีนนะครับถ้าทำได้เร็วทำได้ดีขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้เห็นภาพของความกังวลเกี่ยวกับเศรษฐกิจจีนเนี่ยที่ลดลงมานะครับเรื่องถัดมาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัว ประเด็นของของรัสเซียนะครับที่วันนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้หยุดอยู่แค่รัสเซียยูเครนนะครับมันเริ่มมีประเทศอื่นๆขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์หรือสวีเดนที่ มีความตั้งใจประกาศออกมาแล้วนะครับว่าจะเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับ NATO นะครับช่วงสั้นเนี่ยเรายังคงมุมมองระมัดระวังกับการลงทุนอยู่นะครับปัจจัยเสี่ยงของภายนอกเนี่ยยังดัน ตลาดโลกแล้วก็ตลาดหุ้นไทยอยู่นะครับแต่ว่าเราเริ่มมองหาโอกาสนะครับหลังจากที่ตลาดหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงมาแรงนะครับถ้าเกิดดู ในช่วง ที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นไทยปรับตัวลดลงมาจากจุดสูงสุดที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าจุดเนี่ยลงมาตอนนี้ก็ประมาณสักร้อยกว่าจุดแล้วนะครับ valuation ที่เคยสูงเนี่ยวันนี้ก็ถูกลงมานะครับก็มองว่า ในข้างหน้าไปเนี่ยถ้าเกิดมีการปรับฐานต่อนั่นก็จะเป็นเป็นเป็นจังหวะในการสะสมได้มากขึ้นนะครับเราเลือกหุ้นนะครับมองกลยุทธ์เนี่ยนะครับในการเลือกหุ้นเนี่ย อยู่ชุดหนึ่งนะครับเราเลือกหุ้นมาชุดหนึ่งนะครับก็คือ เกณฑ์ ที่เราจะสะสมในช่วงที่ตลาดปรับฐานในช่วงนี้นะครับเราใช้สี่ factor นะครับ ในรูปที่สองถึงรูปที่สี่นะครับก็จะเป็นการพูดถึงเรื่องของของกลยุทธ์ใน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 รอบนี้นะครับเราเลือกนะครับเกณฑ์แรกเนี่ยจะเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีนะครับเป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีเป็นหุ้นที่มีคุณภาพแล้วก็เป็นหุ้นที่อยู่ใน buy list ของทาง เอส ซี บี เอส นะครับ เกณฑ์ที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของตัวโมเมนตัมของผลประกอบการนะครับ ดีต่อเนื่องนะครับไตรมาสที่หนึ่งดีแล้วนะครับไตรมาสที่สองก็ยังดีต่อหรือไตรมาสที่หนึ่งเนี่ยแย่เป็น bottom นะเราก็จะค่อยๆทยอยฟื้นในช่วงที่เหลือของปีนี้นะครับดังนั้นเนี่ยเราจะได้หุ้นออกมาสองชุดนะครับตามในสไลด์ที่ที่โชว์ขึ้นมานะครับ ชุดแรกเนี่ยจะเป็น หุ้นที่กำไรในไตรมาสที่หนึ่งดีกว่าคาดนะครับแล้วก็ไตรมาสที่สองจะดีต่อนะครับเราจะได้ออกมาเก้าตัวนะครับรายชื่อก็จะอยู่ในสไลด์ในรูปที่ สองกับรูปที่สามนะครับแล้วก็ ชุดที่สองเนี่ยจะเป็นชุดที่กำไร bottom ไปแล้วนะครับเราก็น่าจะฟื้นตัวในระยะถัดไปนะครับก็จะอยู่ใน สไลด์ที่สี่นะครับอันนี้มีสามตัวนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราจะใส่เกณฑ์เพิ่มไปอีกสองเกณฑ์นะครับก็คือภาพของตัว valuation นะครับเราอยากจะมั่นใจนะครับว่า valuation ของหุ้นเหล่านี้เนี่ยไม่ได้แพงนะครับเราเราไปดูที่ price to book นะครับว่า ยังคงต่ำกว่าหรือใกล้เคียงกับตัวค่าเฉลี่ยห้าปีนะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวของตัวราคาหุ้นนะครับว่าราคาหุ้นเนี่ยในช่วงที่ตลาดทำ นิวไฮไปในช่วงในในช่วงเดือนกุมภาเนี่ยราคาหุ้นที่เราเลือกมาจะต้องไม่สูงกว่า ตลาดณตอนนั้นนะครับดังนั้นเนี่ยจากหุ้นสิบสองตัวนะครับเก้าตัวในชุดแรกสามตัวในชุดที่สองเนี่ยเราจะ ลดลงมาเหลือห้าตัวนะครับหุ้นในชุดแรกเนี่ยจะเหลืออยู่สี่ตัวนะครับรายชื่อก็คือประมาณเป็นพวก ไอ วี แอล นะครับอมตะ เอ็ม ที ซี แล้วก็ ซี พี โอ นะครับในขณะที่หุ้นกลุ่มที่สองเนี่ย เป็นหุ้นที่ไตรมาสที่หนึ่ง bottom นะครับและดีขึ้นนะครับก็จะเป็นตัว โอ เอส พี นะครับนอกจากนี้เองเนี่ยพอเราดูรวมมาได้ได้ได้หุ้นชุดนี้ห้าตัวแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังดูต่อไปอีกนิดหนึ่งนะครับว่าหุ้นเนี่ยมันมีการปรับตัว ในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยจากจุดสูงสุดลงมาเป็นอย่างไรบ้างนะครับเพื่อเป็นการแบ่งให้นักลงทุนเห็นภาพว่าหุ้นตัวไหนในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยมีความผันผวนสูงนะครับโดยเราใช้เกณฑ์ maximum drawdown ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเกณฑ์นะครับซึ่ง หุ้นที่มีความผันผวนน้อยหน่อยนะครับในกลุ่มนี้ห้าตัวเนี่ยก็จะเป็น ซี พี โอ กับตัว โอ เอส พี นะครับในขณะที่ ไอ วี แอล อมตะหรือว่า เอ็ม ที ซี เนี่ยมีความผันผวนมากกว่านะครับดังนั้นเนี่ยนักลงทุนที่สนใจหุ้นในสามตัวหลักเนี่ยอาจจะต้องรับความเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นครับ
ครับพี่ป๊อปผมถามเพิ่มเติมนิดนึงครับ Real Asset น่าลงทุนมากน้อยขนาดไหนครับเช่นกรณีของน้ำมันแบบนี้เป็นต้น
ในภาพของตัวตัว real asset เนี่ยผมว่า หรือว่าตัวน้ำมันเองเนี่ยนะครับก็ดูเหมือนจะเป็นตัวหนึ่งที่ ตลาดเนี่ยพูดถึงกันพอสมควรนะครับในช่วงที่เงินเฟ้อสูงนะครับแล้วก็เป็นตัวที่ช่วยกระจายความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุนด้วยนะครับเนื่องจากว่า ตัว asset class ประเภทนี้เนี่ยไม่อาจจะไม่ได้ผันผวนไปในทิศทางเดียวกับตัว asset class ประเภทอื่นนะครับดังนั้นเนี่ยก็เป็นการ diversify นะครับ การลงทุนใน commodity ก็ต้องเรียนนิดนึงว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้อง มีความผันผวนมากขึ้นนะครับเพราะว่า มันมีประเด็นเกี่ยวเรื่องของตัวตัว recession ขึ้นมานะครับแต่ว่า base case เนี่ย เรายังมองไม่ได้ร้ายแรงถึงขนาดนั้นในช่วง สามถึงหก เดือนข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นทางเลือกทางหนึ่งนะครับสำหรับการกระจายความเสี่ยงตัวพอร์ตนะครับถ้าเกิดเข้าไปดูนะครับวันนี้เนี่ยสงครามตัวยูเครนรัสเซียเนี่ยเกิดมาเกือบเกือบสามเดือนแล้วนะครับ ในตลาดของน้ำมันเองเนี่ยผมพยายามลองนึกว่า ปัจจัยบวกปัจจัยลบเนี่ยมันมีอะไรอยู่บ้างนะครับในช่วงในช่วงนี้ที่ตลาดพูดถึงกันนะครับปัจจัยลบสามเรื่องนะครับเป็นเรื่องของตัวการปล่อยน้ำมันสำรองของสหรัฐร่วมกับ ไอ อี เอ นะครับวันวันหนึ่งเนี่ยตกประมาณสัก หนึ่งจุดสาม ล้านบาร์เรลในในช่วงหกเดือนข้างหน้านะครับก็จะยาวไปจนถึงเดือนตุลานะฮะเรื่องที่สองเนี่ยก็เป็นภาพของแมกโครนะครับที่ดูมีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นนะครับเรื่องที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของตัวการล็อกดาวน์ในประเทศจีนนะครับทำให้ demand เนี่ยมีความกังวลว่าจะชะลอตัวลงนะครับปัจจัยบวกสามเรื่องนะครับเอ่อเรื่องแรกเนี่ยปริมาณสำรองอยู่ในระดับต่ำนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่ยังลดลงต่อนะครับเรื่องที่สองเนี่ยเป็นเรื่องของปัจจัยฤดูกาลนะครับเรากำลังจะเข้าไปสู่ภาพของตัวฤดูร้อนนะครับที่จะมีการทำกิจกรรมหรือว่าการเดินทางกันมากขึ้นนะครับเรื่องที่สามเนี่ย เป็นเรื่องของตัวราคาผลิตภัณฑ์ น้ำมันสำเร็จรูปที่ อยู่ในระดับสูงนะครับอันนี้ก็เป็นตัวที่หนุนทำให้การใช้กำลังการผลิตของโรงกลั่นเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะครับ ในภาพของตัวยุโรปเองเนี่ยนะครับการคว่ำบาตรพลังงานจากรัสเซียเนี่ยก็เริ่มส่งผลกระทบต่อตลาดน้ำมันนะครับซึ่งถ้าเกิดเราย้อนหลังกลับไปดูตั้งแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆตลาดน้ำมันเนี่ยมันมีความตึงตัวมาตั้งแต่ปีที่แล้วอยู่แล้วนะครับแล้วก็ภาพหนึ่งก็มาจากเรื่องของการฟื้นตัวของตัวอุปสงค์หลังผ่านวิกฤตโควิดนะครับในภาพอีกภาพหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่ามองย้อนหลังกลับไปยาวกว่านั้นนะครับในส่วนของตัวอุตสาหกรรมตัวตัว oil and gas เองเนี่ยอย่างที่ผมเคยเรียนไปว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนี่ยเราก็มีการลงทุนค่อนข้างต่ำนะครับคนพูดถึงเรื่องของกรีนกันมากนะครับดังนั้นเนี่ยก็นำไปสู่ความไม่สมดุลนะครับถ้าดูในสไลด์ในรูปที่ในสไลด์ที่ห้านะครับรูปแรกทางด้านซ้ายมือเนี่ยก็จะ มองให้เห็นถึงตัว อี ไอ เอ นะครับที่เขา มีการ forecast ตัว demand supply ไปข้างหน้านะครับซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในภาพที่ค่อนข้างจะ balance แต่ถ้าเกิดเราจำกันได้นะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาหรือต้นปีเนี่ยตอนนั้น forecast ก็คือ supply จะสูงกว่าตัว demand นะครับซึ่งนั่นก็แปลว่า ตัว จะมีอุปทานส่วนเกินนะครับแล้วก็นำไปสู่การ มี inventory ที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ถ้าเกิดเราชำเลืองไปทางรูปทางขวามือก็จะพบว่า ภาพของตัว inventory เนี่ยมันกลับยังปรับลดลงอยู่นะครับเพราะว่าภาพเนี่ยตลาดมันเริ่มสมดุลมากขึ้นนะครับแล้วก็ในบางช่วง forecast ล่าสุดของตัว อี ไอ เอ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็จะพบว่า มันอยู่ในช่วงที่บางช่วงเนี่ยอุปทานต่ำกว่าตัวอุปสงค์ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจุดหนึ่งก็ต้องบอกว่า ภาพนี้เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เรามองเห็นว่า ภาพของตัว ปริมาณน้ำมันสำรองเนี่ยก็มีโอกาสที่จะลดลงไปนะครับ ในภาพของตัวเรื่องของตัวแก๊สนะครับการส่งแก๊สจากรัสเซียไปยุโรปเนี่ยยังมีปริมาณผลกระทบยังมีไม่มากนะครับปริมาณที่การลดเนี่ยก็ลดไปไม่มากนะครับน่าจะเป็นเรื่องของภาพของตอนต้นมากกว่านะครับ ประเด็นนี้เนี่ยคงต้องตามกันดูต่อนะครับช่วงนี้ถือว่าบริหารจัดการได้นะครับผลกระทบคงมีไม่ได้เยอะมากแต่ความเสี่ยงต้องบอกว่ามันเพิ่มมากขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยภาพของตัวแก๊สในยุโรปเนี่ยก็ดูมี upside ในระยะถัดไปนะครับแล้วก็ ตัวนี้พอราคามันสูงขึ้นนะฮะความเสี่ยงของตัวยุโรปก็ในซุปในภาพรวมตัวเศรษฐกิจเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับสุดท้ายเนี่ยเป็นประเด็นของเรื่องของโรงกลั่นนะครับ อย่างที่เรียนไปตอนต้นนะครับว่าส่วนต่างของราคาน้ำมันสำเร็จรูปนะครับดีเซลเบนซินอย่างที่คุณเพิร์ลมีการพูดไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเราเห็นตัวตัวดีเซลแตะ เอ่ออะไรนะสอง สองลิตรร้อยหนึ่งแล้วนะครับเบนซินดีกว่านะฮะ
ตัวเบนซินค่ะ
แผนเปิดประเทศเนี่ยนะครับเปิดเมืองทั่วโลกเนี่ยอาจจะทำให้ ความต้องการใช้น้ำมันอากาศยานเพิ่มขึ้นนะครับอันนี้ก็ยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะครับกำลังเข้าหน้าร้อนความต้องการใช้น้ำมันเบนซินก็จะเพิ่มขึ้นตามดีเซลที่มันพุ่งสูงมาก่อนหน้านะครับถ้าเกิดเราดูในสไลด์ที่หกรูปทางซ้ายเนี่ยก็จะพบว่าปริมาณสำรองของดีเซลเนี่ยอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำอยู่นะครับ ข่าวหนึ่งที่เข้ามาในช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับโรงกลั่นที่เกาหลีใต้เนี่ยก็มีเหตุเพลิงไหม้ขึ้นมานะครับโรงกลั่นนี้เนี่ยสูงกำลังการผลิตถึงประมาณเกือบเกือบหกแสนบาร์เรลนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงนะครับคิดมาที่เมืองไทยเนี่ยก็เกินครึ่งหนึ่งของความต้องการใช้ของประเทศเรานะครับดังนั้นเนี่ยในช่วงสั้นของโรงกลั่นเนี่ยก็อาจจะมีความตึงตัวเพิ่มขึ้นนะครับโดยรวมๆเนี่ยรูปทางขวาเรามีให้เห็นถึงตัวสัดส่วนการผลิตของโรงกลั่นในเมืองไทยนะครับก็ลองดูว่าก็คงเลือกจากสามตัวนี้นะครับดีเซลเบนซินแล้วก็น้ำมันอากาศยานที่อยู่ระดับสูงก็จะเป็นตัวที่น่าลงทุนหน่อยนะครับการลงทุนในโรงในพลังงานตอนนี้ก็คงต้องเพิ่มความความระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ราคาเนี่ยปรับตัวดีขึ้นมากว่าตลาดในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับดังนั้นเนี่ยเราก็มองหาโอกาสการลงทุนในหุ้นพลังงานที่ มีความผันผวนต่ำนะครับผ่านธีม สาม ดี นะครับ Defensive Diversify แล้วก็ Dividend นะครับความเสี่ยงเศรษฐกิจเงินเฟ้อที่เพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเรามองว่าปันผลเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบหนึ่งที่จะช่วยได้นะครับดังนั้นเนี่ย ในหน้าสุดท้ายเนี่ยเกณฑ์ในการที่จะเลือกกลุ่มพลังงาน ส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของตัว free cash flow yield ที่สูงนะครับฐานะทางการเงินที่ ยังค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีปันผลที่สูงด้วยนะครับสองตัวแรกเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เรามองเห็นว่าในภาพของการที่เศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยบริษัท ในกลุ่มพลังงานก็มีโอกาสที่จะเพิ่มปันผลได้นะครับเพิ่มตอบแทนให้กับผู้ถือหุ้นได้นะครับภาพตรงนี้เนี่ยรายละเอียดอาจจะสามารถติดตามได้ในบทวิเคราะห์ของทาง เอส ซี บี เอส ในช่องทางต่างๆเพิ่มเติมครับ
ได้เลยค่ะ ครบถ้วนทีเดียวนี้ขอบคุณมากค่ะคุณสุริชัยคะ
ขอบคุณมากครับพี่ป๊อปสวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสุริชัย คุ้มวรชัยค่ะผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยการลงทุน เอส ซี บี เอส นะคะก็ชัดเจนค่ะว่าตอนนี้โลกกำลังหาจุดสมดุลนะคะขึ้นดอกเบี้ยยังไงให้เศรษฐกิจไม่กระทบนะคะแต่ก็มีหลายปัจจัยกดดันสินทรัพย์เสี่ยงโอกาสมีไหมมีนะคะแต่ว่าถ้าแนะนำการลงทุนก็คือหุ้นในกลุ่มพลังงานที่ผันผวนต่ำ Defensive ด้วยนะคะ Diversify ด้วย Dividend ด้วยแล้วก็มีหุ้นที่เลือกจากตัวกรองถึงสี่ปัจจัยบวกนะคะที่แนะนำไปแล้วในช่วงก่อนนี้ด้วยค่ะพี่วิทย์คะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ